เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์ที่5กันยายนนะครับพ.ศ. 2563ขณะนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกา17 นาฬิกาแล้ว 17 นาฬิกา27 นาทีนะครับหรือว่า 5:27 นะครับ ก็สู้แดดกันเลยเมื่อเช้านี้ ฝนตกพอดีก็พอดี ก็ดีพอดีว่าเสร็จสิ้นคลิปทั้งหมดก็คือต้นไม้ครบพอดีก็ฝนตกโอ้ฝนตกแรงแต่ตกแป๊บเดียว ก็ต้นไม้ก็ดอกก็ทิ้งหน่อยนึง ครับแต่ว่าพอเนี่ยครับแดดมาแรงละก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้พอเป็นหอมปากหอมคอเนาะ ครับก็5ต้น500เมื่อเช้า3ชุดลูกค้ารับหมดแล้วนะครับแล้วก็ต้นใหญ่3ต้นก็คุณตาต้ารับไปแล้ว2ก็เหลืออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาต้นนี้เลย มันมีต้นเดียวละ นอกนั้นดอกไม่มีแล้วดอกหมด ครับเนี่ยต้นนี้เหลือต้นนี้ ต้นสูงใหญ่ต้นนี้เสียบ1 2 3อันนี้เป็นสีของตอนะครับอันนี้เป็นกิ่งของตอเนี่ยมันเสียบแต่เสียบไม่ติดก็เป็นพระรถเมรีเหมือนกัน พระรถเมรีแล้วก็มีสีของตอนี่ดอกถ้าจะเป็นดอกแดงนะดอกแดงชั้นเดียวดอกใหญ่เนี่ย ครับก็เป็น ตัวฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่นนะครับก็สูงใหญ่ สูงใหญ่สวยอ้าวเดี๋ยวผมเลื่อนหน่อย ไกลใกล้ใกล้ไปมองไม่รู้เรื่องครับเนี่ยและนี่ก็เป็นรอยแบบโดนแดดเผาก็เป็นเหมือนลงหน้าทองให้ธรรมชาติเนี่ย ครับก็กิ่งก้านดีทรงดีครับอันนี้ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่จริงเป็นไม้ทรงสูงใครจะไปทำแบบทรงเลียนแบบบอนไซอะไรเป็นไม้แต่งต้นแต่งทรงแต่งอะไรแต่งกิ่งพุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่ต้นสวย ในกระถาง12นะครับก็400 EMS 100พัสดุ50บาทครับเหลือต้นสุดท้ายละ ไปเก็บก่อน แล้วก็นี่ผม <coughs> มี5ต้น500อีก3ชุดก็3ชุดสุดท้ายแล้วดอกก็หมดแล้วอันนี้ก็คือดอกก็ยังไม่บานหรอกยังไม่บานเต็มที่หรอกแต่ว่าก็ขายเลยเพราะว่าเมื่อเช้าลูกค้าโอ้โห 7-8 เจ้ามาแล้วก็ไม่ได้อ่ะผมก็เลยแบบรู้สึกนอยผมก็เลยแบบผมมีอีกแต่ว่าไม้มันยังแบบไม่ร้อยเท่าไหร่คือแดดดอกมันยังไม่ค่อยบานก็ขายเขาบอกว่าลงให้หน่อยเดี๋ยวเผื่อจะดูเนี่ยครับนี่ ตัวนี้1นะครับมาเลย ก็กิ่งก้านทรงก็ใช้ได้ครับต้นละ100 5ต้น500 EMS 100นะครับนี่ดอกกำลังมาเนี่ยดอกตูมอย่างนี้ ดอกก็อันไหนก็สวยอ่ะขอให้มันเป็นดอกชวนชมอ่ะสวยหมดอ่ะ1ต้นที่1นะครับอ่ะไปขยับไปก่อน ต้นที่2อันนี้เป็นดอกตัวใหม่ โขดสวยโขดสวยใหญ่เลยมีครบต้นที่2เนี่ยดอกเพิ่งมาอย่างนี้ยังไม่ทันบาน ครับแต่ส่วนทรงองค์เอวดีเนี่ยครับเป็นไม้กิ่งเป็นไม้ดอกแรกอะพูดง่ายๆในกระถาง8นิ้วไม้ดอกแรกเลยเนี่ย เป็นดอกตัวใหม่ ไปไหนแล้ว หาไม่เจอพอตอนเรา จะให้ดูตัวอย่างนี้หาไม่เจอนะแต่พอตอนนั้นก็จะเห็น ครับต้นที่2นะครับ ต้นที่3นี่ สวยๆเลย ตัวนี้ สวยทีเดียวสวยทีเดียว อะไรนะ พลอยประกาย เอ้ยไม่ใช่พลอยชมพู่พลอยชมพู่พลอยประกายจะอีกพลอยประกายจะเป็นวง นี่พลอยชมพู่ ก็ใช้ได้ครับต้นที่3ต้นที่4โอ้โหอันนี้มาแต่ดอก เดี๋ยวเปิดโขดก่อน โขดใหญ่โขดใหญ่นี่ กิ่งก้านดอกมาอย่างนี้เลย ครับดอกมาอย่างนี้เลยต้นใหญ่เอียงไปหน่อยฝั่งนี้กิ่งไม่เดินมาเดินแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวคือแดดจะโดนฝั่งนี้หนัก ต้นไม้มันก็จะเอียงออกครับ นี่ต้นที่4ต้นที่5เปิดหน่อยเปิดหน่อยเดี๋ยวจะแบบไม่เห็น ต้นที่5นี่ เดี๋ยวตั้งดีกว่าตั้งเห็นนะ ก็เป็น อะไรนะแดงอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์แดงทรัพย์อุดมเนี่ยดอกมันเพิ่งบานดอกเพิ่งมาเนี่ยครับ ครับ ก็ต้นที่5 5ต้น500 EMS 100พัสดุ50 บาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ชุดที่2อ๋ออยู่ตรงนู้นเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วางละเกะละกะไปหมดอะ คือส่วนใหญ่ไม้คือจะแบบวาง ไม่ทันใจอะชุดที่2มา ระฆังทอง2นะครับเป็นไม้ดอกแรกนะโขดก็เปิด ให้เห็นเลยอ่ะ นี่ครับโขดเต็มกระถางแล้วใช้ได้ใช้ได้กระถาง8 นิ้วใช้ได้เลยต้นนี้ ครับก็เป็นไม้ดอกแรกนี่เป็นไม้ดอกแรกระฆังทองนะครับต้นที่1ไป ต้นที่2โขดไป ต้นที่2แดงอุดมทรัพย์วางหมุน ผมก็อยากให้ลูกค้าเห็นรอบนะผมก็จะหมุนนี่ครับ ต้นที่2นะครับ ใช้ได้ต้นที่2ต้นที่3แสงทอง แสงทองแต่ <laughs> ดอกยังไม่บานเลยนี่ต้นที่3นี่ครับดอกยังไม่บานเลย นี่สวยๆเลยนี่โขดใช้ได้โขดใช้ได้นี่ ครับนี่แต่ดอกยังไม่บานต้นที่3นะครับ ต้นที่4อันนี้โขดมันแปลกๆโขดมันนอนๆนะ ต้นที่4เป็นทริปเปิลต้นที่4เป็นทริปเปิลนี่ครับ เป็นไม้ดอกตัวเก่ารุ่นเก่าๆเดี๋ยวเด็ดดีกว่าเพราะว่าเนี่ย ยังบานไม่เต็มที่หรอก นี่มันโดนฝนแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ ครับเป็นทริปเปิล โดนฝน ดอกเสียแล้ว ที่4นะครับก็กิ่งก้านนี่กระดอกแรกเหมือนกันนี่โขดมันเป็นทรงนอนๆนะเดี๋ยวนี่ผมจะให้ดูนี่เปิดเลย นี่เห็น ว่าเราไม่ได้ยกอะไรมันเยอะคือกดลงไปนี่ให้เห็นนี่ครับ โขดจะเป็นทรงนอนๆก็แปลกดีครับต้นที่4นะครับต้นที่4ต้นที่5ปึ๊บ นี่ดอกก็ยังไม่บานแต่ก็สวยนี่เป็นไม้ ถ้าจะเป็นดอกตัวใหม่นะ นี่5นะครับ ก็ทรงสูง แล้วดูในกล้องมันอาจจะเอ้ยต้นนี้มันไม่ใหญ่นี่มันใหญ่นี่ดูโขด แทบเต็มกระถางแต่ว่ามันทรงมันสูงกว่าชาวบ้านไงสูงกว่าชะลูดขึ้นมาเลยแล้วก็แตกเท่าไหร่แตก5แตก6 2 5แตก7กิ่ง ครับแตก7กิ่งด้วยกิ่งก้านดีทรงดีครับนี่ ครับ5ต้นชุดที่2นะครับชุดที่2 5ต้น5ต้น500 EMS 100พัสดุก็50 บาท เดี๋ยวนั่งก่อน มันยืนแล้วมันต้องก้มก้มแล้วก็ต้องเงยก้มแล้วต้องเงยก็มึนเหมือนกันนะ อ่ะชุดที่3อันนี้สวย นี่สวยมากสวยมากครับจำชื่อไม่ได้พอตอนถึงเวลาจะคิดจำชื่อไม่ได้หรอกถึงเวลาแบบไม่ได้คิดอะไรก็ชื่อมาเลย นี่ครับสวย ใช้ได้เลย โขดใหญ่อ้วน ครับในกระถาง8นิ้วนะครับตัวที่1พอจะเป็นทางการพอจะอะไรไม่ได้หรอกครับผมอะ พอเรื่อยๆเปื่อยๆจำได้พอจะตั้งชื่อเป็นพอจะเรียกเป็นทางการไม่ได้อะ ทรัพย์เศรษฐีเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยทรัพย์เศรษฐีครับ โคตรใหญ่ โคตรใหญ่อ้วนล่ำสวย เดี๋ยวกดกล้องลงหน่อยนะกล้องมันเงยหน้าขึ้นเกินไปมองไม่รู้เรื่องอ่ะ นี่ทรัพย์เศรษฐีเนี่ย โคตรใหญ่ๆนี่ ครับต้นที่2นะครับต้นที่2ในชุดที่3นะ ต้นที่3ไฉไล ไฉไลเด็ดเลย ดอกโดนฝนแล้ว ดอกหล่น แรงกระแทกนี่ไฉไลไม้แดงขาวไม่มีอะไรเลยครับแต่บานแล้วสวยสวยแบบพูดบ้านๆเลยสวยโคตรๆสวยมากๆเนี่ย ครับไฉไลครับ เด็ดออกไปแล้วเนี่ย ต้นที่3นะต้นที่3ครับโขดใหญ่ใช้ได้ ต้นที่4อันนี้เป็นคล้ายๆโพไซดอนแต่ซ้อน2ชั้น เป็น ลูกไม้ตัวเก่าๆครับคล้ายๆโพไซดอนแต่ซ้อน2ชั้นเนี่ยครับดอกจะเล็กกว่าโพไซดอนหน่อยนึง ก็แตก2 4 6แตก6เลยโขดใหญ่ๆเนี่ย ดู ทรงสวยใช้ได้ไม่บึบไม่บับแต่ทรงสวยใช้ได้ ครับอยู่ในกระถาง8นิ้วครับทรงสวยใช้ได้เลย ครับไม้ที่ผมคัดออกมาก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ ไม่ต้องแบบถึงขั้นวิสมาหลาหวือหวาแล้วครับพอใช้ได้ก็ถือว่าผมโอเคละ ผมโอเคกับต้นไม้ที่ผมมีแล้วผมก็รู้สึกมีความสุขแล้ว ลูกค้าโอเคผมก็ชอบมีลูกค้าคอมเมนต์เหมือนกันว่าโอ้ต้นไม้มีเล็กปนไปตั้ง 2-3 ต้นมีเล็กเป็นปนไป3ต้น ก็บางทีไม้ใหญ่ทั้งหมดมันก็ไม่ไหวครับไม้ใหญ่ทั้งหมดก็ส่งไม่ค่าส่งมันแพงก็เห็นค่าส่งกันอยู่แล้วก็ไม้ผมแถมให้ต้นหนึ่ง ไม้ผมแถมให้ต้นหนึ่งแล้วก็มีย่อมลงมาต้นมันไม่ได้เล็กแบบอะไรหรอกครับเพราะมันเล็กลงกว่าที่ไม้ไซส์ใหญ่ที่ oversize อ่ะ ไปหน่อยนึงครับถ้าเอาตามมาตรฐานจริงก็คือมันก็ไอ้นั่นน่ะมันคือ oversize แล้วก็ไอ้ไม้น่ะมาเล็กลงมาแต่คือถ้าลูกค้าไม่พอใจที่ว่าทำไมไม่ใหญ่ทุกต้น อันนี้ก็ขอประทานอภัยจริงๆนะครับ คือบางอย่างมันใหญ่ทุกต้นไม่ได้ มันต้องคะให้มันสมราคาครับ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหคุณจะเอาราคานี้จะเอาใหญ่ทุกต้น มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันคือค่าส่งอ่ะคุณสู้ค่าส่งไหวไหมล่ะถ้าขอเก็บค่าส่ง200อย่างเงี้ยแทนที่จะเก็บค่าส่ง100เพราะค่าส่งมันเกินอยู่แล้วอ่ะ ก็ลูกค้าก็จะสู้ราคาไม่ไหวแล้วก็ผมก็แถมด้วยอะไรด้วยเพราะผมมองว่า แถมไปเหอะเพราะว่าไม้มันมีเล็กอยู่ ผมก็รู้อยู่ แต่มันไม่ได้ไงแต่มันคือมันไม่มีแบบนี้แล้วก็มันคือมันมีต้องมีความ balance แล้วผมก็จะแถมให้เหมือนกับว่าไม่ใหญ่มากก็แถมให้ไปถ้าใหญ่มากก็แถมไม่ได้แล้วก็ค่าส่ง ผมก็ต้องคิดแพงกว่านั้น ทุกอย่างมันมีความ balance ในตัวของมันนะครับ ก็เห็นใจหน่อยครับกำไรไม่ได้เยอะ ค่าส่งก็เกิน50 บาท ก็คือ200ใช่ไหมค่าส่ง200มันใน EMS มันระบุ257 บาทใช่ไหมมันก็เกินไปแล้ว57 บาท แล้วผมแถมให้อีกต้นนึงผมจะเหลือกำไรเท่าไหร่ครับผมถามจริงๆเนี่ยครับก็เป็นการค้าที่ผมนิดๆหน่อยๆ ก็เห็นใจกันก็คือบางทีนี่โอ้โหจะแบบเอาเยอะๆเอาใหญ่ๆอย่างเดียวมันผมก็ไม่ไหว ครับก็อยากจะให้เห็นใจเข้าใจกันด้วยครับเพราะว่าทุกอย่างจะมีความพอดี มีความเหมาะสมแล้วก็ถ้าคิดเป็นรายต้นออกมาไม่เท่าไหร่รวมค่าส่งรวมค่าอะไรแล้วก็ค่าส่งที่ผมต้องออกให้ท่านลูกค้าทุกเจ้าที่ผมส่งนี่ผมออกค่าส่งต่างหากให้ท่านลูกค้าด้วยนะถ้าลูกค้าไปดูในบิลที่ผมส่งไปให้ถ้าลูกค้าออกค่าส่งมา100ใช่ไหมค่าส่งมัน140 150 2ชุดค่าส่ง200ค่าส่ง257อย่างเงี้ย มีแถมด้วยมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็เห็นใจกันนิดนึงนะครับครับถ้าหากไม่พอใจไม่สบอารมณ์ก็กราบขอประทานอภัยจริงๆครับกราบขอประทานอภัยที่ไม่ได้ดั่งใจแต่ว่ามันคือแบบ เนาะผม ก็จัดสรรให้ยุติธรรมที่สุดแล้วอ่ะซื่อสัตย์สุจริตที่สุดแล้วไม่ได้โอ้โหเจ้าหนึ่งใหญ่ทั้งหมดอีกเจ้าหนึ่งเล็กทั้งหมดมันก็ไม่ได้ก็คือขอแบ่งปันกำไรแบ่งปันกันนิดหน่อยอะครับก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่ได้ค้าขายเอากำไรเยอะแยะท่านบอกว่าแถวบ้านขายต้นละ70 บาทโอ้ ไซส์นี้ขายต้นละ70 บาทมันไม่มีหรอกครับนี่มันต้องเป็นไซส์นี้ครับต้นละ70 บาทเนี่ยไซส์นี้ครับ นี่ครับไซส์นี้ขายต้นละ70 บาทครับ ผมว่าไซส์ที่ผมส่งให้ไปต้นละ70 บาทมันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็แถวบ้านคือตรงไหนครับผมจะไปซื้อ ถ้ามันไม่แพงมากส่งให้ผมด้วยได้ไหมล่ะ ส่งให้ผมด้วยได้ไหมล่ะผมก็อยากซื้อเพราะว่าเนี่ยครับผมขายต้นไม้มานานเนี่ยไซส์70 บาท เนี่ยอย่างเงี้ยครับ70 บาทผมจะไม่เถียงเนี่ย เพราะว่าต้นชวนชมตอนนี้ก็ราคานี้ไซส์นี้ไม่มีหรอกครับต้นใหญ่ๆแล้วบอกต้นละ70 บาทมันเป็นไปไม่ได้ครับก็ฝากประทานอภัยด้วยครับขอประทานอภัยจริงๆครับที่แบบอาจจะไม่ถูกใจครับนี่อ่ะต้นที่เท่าไหร่เนี่ยต้นที่5แล้วเป็นแดงอุดมทรัพย์ในชุดที่3นะครับเนี่ย ก็มี3ชุดนี้ครับมี3ชุดนี้ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาหมดละตอนนี้ไซส์8นิ้ว5ต้น500หมดละ ก็มีเนี่ยครับเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนี่ มี15ต้นพันครับ15ต้นพันเนี่ยสวยๆใหญ่ๆประมาณนี้ ครับนี่ดอกตัวใหม่ก็มีเยอะแยะเลยสวยๆใหญ่ๆประมาณนี้15ต้นพันนะครับแล้วก็ใครชอบชุดใหญ่ไฟกระพริบก็60ต้น 3,000 โลจิสติก400ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบคุ้ม แล้วก็ไปนี่ก็คือเกินครึ่งอะ up size ได้ผมพูดตรง พูดจริงก็คือเกินครึ่ง up size ได้อย่างเงี้ย up size ได้แล้วเนี่ย ผมก็ขายเนี่ย มันบางเนี่ยอย่างเงี้ย up size ได้แล้วนี่ up size ได้แล้วเต็มกระถางแล้วเนี่ย ครับ ไม่ต้องรอล้นหรอกเพราะว่าไม้ตอนเนี้ยมันคือชวนชมมันราคาอย่างเงี้ยมันก็คือเนี่ยครับ up size ได้แล้วเนี่ยขายชวนชมราคาเนี่ยครับเนี่ย ดูดิเต็มกระถางแล้วเนี่ย up size ได้แล้วเนี่ยครับก็ซื้อไปแค่เนี่ย ราคานี้แล้วก็ไป up size เอาครับผม อ๋อเดี๋ยวมีอีก มีอะไรอีกอ้อมีใบด่าง มีใบด่างนี่ใบด่างนี่3ต้น500มา ด่างหินอ่อนนี่ในกระถาง8นิ้วโขดสวยๆนี่3ต้น500นะ3ต้น500นี่ ด่างหินอ่อน กิ่งก้านก็ดีใช้ได้ครับก็ยังไม่ใหญ่บึ๊บบับอะไรแต่ว่ากิ่งก้านใช้ได้แล้วใครจะเอาไปเสียบใครจะไปอะไรก็ได้แล้วนี่ครับต้นที่1นี่ด่างสลัญญานี่ครับสีทองอย่างนี้เลย ครับ3ต้น500นะครับ3ต้น500 EMS 80 บาทนะครับไม่ส่งพัสดุนะครับ EMS 80 บาทนี่ก็ต้นที่2แล้วก็ต้นที่3เป็นด่างตัวนี้ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นดอกเหมือนกันเห็นใบผมก็ เสียบละผมจำไม่ได้ว่าดอกสีอะไรเนี่ยเพราะใบด่างมันเยอะแยะ นี่แล้วก็อันนี้มีช็อตเด็ดด้วยนะนี่ แตกเป็นกำแพงเศรษฐีด้วย ต้นนี้มีช็อตเด็ด <laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม ครับนี่แต่ต้นมันจะเล็กหน่อยแต่ว่ามันมีช็อตเด็ดผมก็เลยแบบนี่ครับตอนแรกจะไม่ขายคิดไปขายไปเถอะเยอะแยะเดี๋ยวหาใหม่3ต้น500 EMS 80 บาทนะครับไม่ส่งธรรมดา อันนี้ อีกชุดหนึ่งอันตะกี้ชุดที่1ผ่านไปอันนี้ชุดที่2เนี่ย เป็นด่างดอกขาวกิ่งก้านยาวๆใครไปตัดเสียบไปตัดทำนี่ได้เลยนะเนี่ย นี่ที่ผมขายยาวๆไม่ตัดทดไม่อะไรตีพุ่มเพราะว่าผมกะว่าลูกค้าจะเอาไปตัดเสียบไปอะไรนะแล้วก็อันนี้มีช็อตเด็ดนี่ รากทองไม่ทองก็ไปคำนวณเอาเองครับนี่ผมเปิดมาแล้วผมเห็นแล้ว แต่โขนไม่ใหญ่เนี่ยครับ ก็ลองดูเอาเองแล้วกัน เป็นด่างดอกขาวนะกิ่งก้านยาวๆเผื่อใครจะเอาไปเสียบ อันนี้ก็เป็นใบด่างเหมือนกันแต่ว่า มันด่างแบบ อันนี้ด่างแปลกประหลาดนะผมก็ไม่เคยเจอผมเพิ่งเห็นเนี่ยแหละมันเหมือนแดงอุดมทรัพย์แล้วอยู่ๆใบมันก็ด่างแบบนี้นี่ เห็นไหม เป็นขาวกับเขียวอย่างนี้เลยนะ นี่แล้วขอบใบเห็นป่ะขอบใบมันไม่ได้เป็นสีเหลืองนะเป็นสีขอบสีขาวเห็นไหมแล้วใบสีตะกั่ว ใบมันสีออกขาวอ่ะออกตะกั่วแล้วขอบใบเป็นสีขาวแล้วก็ มันเป็นด่างแบบนี้เลยนะดอกแดง เห็นไหมเห็นด่างมันไหมเนี่ยมันเป็นด่างอย่างนี้ กล้องมันโฟกัสช้าผมก็ไม่เข้าใจอ๋อมัน จะมาจับที่หน้าผม เนี่ยครับเป็นด่างแบบนี้ต้องถอยมาเนี่ยครับเป็นด่างแบบเนี้ยขาวอย่างเงี้ย ครับต้นที่สองนะต้นที่สองในชุดที่สอง อ่ะอีกต้นหนึ่ง ก็เป็นด่างสลัญญาผมด่างสลัญญาผมคัดใส่ขวดใหญ่ไง อันพวกนี้เป็นตอฮอลแลนด์ธรรมดาอันเนี้ยเป็นตอฮอลแลนด์พันธุ์ผสม อันนี้ตอฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่นอันนี้เป็นฮอลแลนด์ธรรมดาเนี่ยสภาพแตกต่างกันชัดเจนเนี่ย แต่ตอฮอลแลนด์ธรรมดามันจะได้รายละเอียดคือมันจะไม้มันจะ เรียกอะไรใบมันจะสวยกว่าแต่ถ้าฮอลแลนด์มาผสมมาไปเลี้ยงใบด่างใบมันจะไม่ค่อยด่างเพราะว่ามันหากินเก่งมันอ้วนท้วนเกินไปใบด่างมันต้องเลี้ยงแบบจำกัดจำเคียหน่อย เพื่อรักษาความด่างของมันครับนี่ด่างซาลัญญา ครับก็ชุดที่2ก็ขาย3ต้น500 EMS 80 บาทนะครับ EMS 80 บาทไม่ส่งพัสดุนะครับอ่ะแล้วก็อะไรอีก มีอะไรก็นำเสนอให้หมดอ้าวมา อาราบิคัมหน้าวังต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ไฟกระพริบมา ครับก็ขายปล่อยๆไปเลยนี่ ใครจะไปตัดกิ่งล่างออกเหลือแต่กิ่งบนเป็นทรงพุ่มสวยๆครับนี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองโอ้มันใหญ่โตดีนะแป๊บเดียวมันได้น้ำได้เนื้อมันใหญ่เต็มแล้วเนี่ยต้นที่สองนี่ใหญ่ๆเลย อ๋ออันนี้ใบขนถึงว่ามันใหญ่เร็วนัก เนี่ยครับ แรกๆมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ผมถ่ายกระถางขึ้นมามันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย นี่เต็มกระถางแล้วเราต้องเปลี่ยนกระถาง10 นิ้ว12 นิ้วแล้วเนี่ยใครไปถึงก็ไปเปลี่ยนใส่กระถาง12 นิ้วแต่งรากหน่อยรากธรรมชาตินี่ ต้นที่สอง อ่ะต้นที่สาม นี่กิ่งก้านดีๆทรงดีๆเลย สวยใช้ได้ ต้นที่สาม อ่ะมา3ต้นนี้1,000 บาท EMS 100ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ ก็ใครชอบอะไรสำหรับคุณพ่อน้องเฟิร์นส่งรูปมาบอกว่าไม้มันมีรากเสียต้นหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนเข้าไปใหม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนขึ้นไปใหม่เนี่ยมันมีอยู่แหละเดี๋ยวผมเปลี่ยนขึ้นไปให้กับต้นใหม่วันนี้เลยผมเห็นละก็คืออาจจะผิดพลาดอาจจะอะไรก็ขอประทานอภัยครับบางทีไม้มันเยอะแล้วก็ผมก็ดูไม่ทั่วถึง แล้วก็รบกวนตอนนี้หน้าฝนก็เลี้ยงใส่ ทำดินทำเครื่องปลูกให้ระบายน้ำได้ดีๆแล้วปัญหารากเน่าจะไม่ค่อยมี พยายามใช้เครื่องปลูกที่เป็นอย่างเงี้ยครับแกบ ธรรมดาแกบขี้ไก่แกบอะไรก็ได้แล้วก็ขุยมะพร้าวสับกับมะพร้าวสับเล็ก แค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องไปเติมดินไม่ต้องไปเติมอะไรดินอะไรตามอะไรก็แล้วแต่ท่านจะชอบเลยแต่ผมใช้แค่นี้ปัญหารากเน่าของผมจะแทบจะเป็นศูนย์ครับมีน้อยมากคือ100 200 300ต้นจะเจอสักต้น2ต้นเอง ครับก็จะใช้แค่ ก็เห็นกันเนี่ยครับอีกทีก็ได้ แกบ แกบกาบมะพร้าวสับเล็กขุยมะพร้าวจบ ปุ๋ยเป๋ยก็ปุ๋ยก็ให้ตามรอบแต่ช่วงนี้ฝนลงบ่อยๆก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยครับเพราะว่า ในฝนมันมีปุ๋ยอยู่แล้วมันมีไนโตรเจนอยู่แล้วแต่ผมเนี่ย overdose ปุ๋ยคือผมใช้ปุ๋ยอย่างพ่นเฉพาะเลยผมจะพ่นเฉพาะไม้เล็กเพื่อทำดอกเพื่อให้ขายดอกได้แต่ไม้ใหญ่ผมจะไม่พ่นปุ๋ยผมจะปล่อยธรรมชาติเพราะว่าพอพ่นปุ๋ยไปแล้วเนี่ยไม้ใหญ่มันจะมีเอฟเฟกต์คือ กระถางมันใหญ่มันลึกแล้วปุ๋ยมันต้องคาอยู่ในนั้นนานๆแต่ไม้เล็กกระถางมันเล็กมันพ่นปุ๋ยไปอาทิตย์สองอาทิตย์ปุ๋ยมันก็หมดแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหากับต้นไม้เท่าไหร่ แต่ไม้ใหญ่ปุ๋ยมันอยู่นานมันคาอยู่ในกระถางนานเดี๋ยวรากเน่า ผมก็คือผมต้อง overdose ปุ๋ยในไม้เล็กเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้ผมขายได้ เพราะว่าชวนชมไม่มีดอกผมก็ไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกันนะไม่มีดอกไม่รู้จะคุยอะไร อ๋อถ้าลูกค้าใครเอ่ย คุณพี่อ๋อ <laughs> อนงนาถคุณพี่อนงนาถ คุณพี่อนงนาถให้ส่งพร้อมกระถางโอนตังเรียบร้อยแล้ว3ต้น5ต้น500อยู่นู้น ก็คือคุณพี่อนงนาถคือไม่อยากไปเลี้ยงไปหากระถางไปอะไรอีกก็ส่งทั้งกระถางสู้ค่าส่งมาเลยนะครับให้ค่าส่ง EMS 300 บาทค่าส่งทั้งกระถาง ครับก็ขอบพระคุณคุณพี่อนงนาถผมก็ไม่ต้องรื้อแล้วก็ผมก็จะแพ็คส่งทั้งกระถางไปก็ค่าส่งก็ประมาณ300เนี่ยครับมันอยู่ที่ลูกค้าถ้าลูกค้าสู้ค่าส่งเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาถ้าลูกค้าไม่สู้ค่าส่งเนี่ยบางทีค่าส่งมันแพงกว่าจริงๆผมก็ต้องแบ่ง ก็ไม่เป็นไรครับแบ่งกันแต่คุณพี่อนงนาถเขาจะแบบเอาสะดวกเอาอะไรคือไปถึงเลี้ยงสวยเลย ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ชอบอันไหนต้นใหญ่ๆมีเยอะต้นใหญ่ๆมีเยอะใครอยู่บ้านใกล้ๆเข้ามาดูแต่พักนี้ก็ โควิดจะกลับมาอีกแล้ว ก็วันอาทิตย์ก็ขอสงวนหน่อยละกันคือมาก็ใส่แมสใส่อะไรกันหน่อยแล้วก็ ไม่ต้องยืนคุยใกล้ๆกันยืนคุยห่างๆกันละกันหรือว่าไม่จำเป็นก็สั่งซื้อทางออนไลน์นี่แหละง่ายดีส่งถึงบ้านไม่ต้องมานั่งระแวดระวังกัน ครับก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีครับอย่าไปในที่ที่ชุมชนเยอะๆแล้วก็ ระมัดระวังตัวเองใช้น้ำยาล้างมือเจลล้างมือใส่หน้ากากแมสตลอดเวลาเพราะว่า มันอยู่ทั่วโลกแล้วตอนนี้ก็คือบ้านเรานี่ดูแลปกป้องกันดีมากใครที่แบบไม่พอใจการทำงานรัฐบาลอย่าพึ่งเลยครับเพราะว่าตอนเนี้ย โอ้โหมันพินาศสันตโลกันทั่วโลกไปหมดอ่ะมันไม่มีใครดีกว่าใครแล้วชั่วโมงเนี้ย ครับก็อยากให้ช่วยกันรณรงค์ช่วยกันรักกันดูแลกันใส่ใจกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันดีกว่าครับ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์และสุจริตครับอย่าเล่ห์อย่าเหลี่ยมอย่าคดอย่าโกงมันจะทำให้ชีวิตเราดีถ้ามีไอ้สิ่งที่มันไม่ดีเหล่านี้ชีวิตเราก็จะไม่ดีมันจะประสบปัญหาไปหมดทุกอย่างแหละครับอันนี้ ฝากไว้ให้คิดเตือนกันด้วยความหวังดีนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ